มี เอฟ ซี นะครับ ถามมานะครับพิมพ์ถามมาทางเอ่อไม่แน่ใจนะเมื่อกี้ผมเพิ่งอ่านเองเอ่อทาง YouTube นะครับบอกว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีกรกฎ แล้วก็ เคยฟังนะครับที่ซินแสหมิงนะครับได้ลงคลิปพยากรณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่าลัคนาราศีกรกฎการงานจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตอนนี้เขาเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับก็มีความสงสัยเพิ่มเติมว่าแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงแปลงเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีมากน้อยขนาดไหนมีอะไรต้องระวังบ้าง นะครับก็ผมพอสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย นะดาวพฤหัสมันมาเป็น ราชาโชคอยู่ในเรือนการงานตั้งแต่เมษายน นะครับก็อย่างน้อยที่สุดความเป็นราชาโชคก็การันตีได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแน่นอนในประการที่หนึ่ง ประการที่สองคือดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนเอ่อ การงานนะครับหรือเขาเรียกว่าภพ กัมมะนะครับในภาษาโหราศาสตร์ชั้นสูงเขาเรียกภพลอยกลางฟ้า นั่นก็หมายความถึงโอกาสลู่ทางหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่างๆแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวราหูซึ่งดาวราหูไปได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับอธิบายเป็นศัพท์วิชาการนิดนึงแต่จะสรุปให้ฟังแบบนี้ว่าคุณกำลังจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีงานมีความเจริญก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงรูปแบบออกไปบางคนไปโชคดีกับงานที่สองธุรกิจที่สอง นะครับพยายามนะครับ เอ่อมองอะไรที่มันหลากหลายเข้าไว้ดวงคุณมีโอกาสทำอะไรพร้อมๆกันได้สองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันตรงนี้แล้วก็ดูจากดาวแล้วถ้าพื้นฐานดวงคุณนะครับไม่ขี้เหร่เกินไป น่าจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาจะเริ่มตั้งตัวได้หรือมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ได้ทำนะครับแล้วก็จะมีตัวช่วยนะครับดาวพฤหัสเนี่ยต้องบอกว่าไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าดาวพฤหัสเนี่ยมันมาจากเรือนอะไรล่ะมาจากเรือน เอ่อ สุภะนะครับหมายถึงสิ่งที่ดีงามความสำเร็จโอกาสลู่ทางใหม่ๆ แล้วก็มาจากเรือนไอ้นี่ด้วย มาจากเรือนเอ่อ อรินะครับมาจากเรือนอริก็หมายความว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกๆนะครับอาจจะต้องเหมือนกับลองผิดลองถูกลองทำดูแต่ว่าโอกาสมันมันเอื้อแล้วล่ะนะครับคำว่าอริก็บวกกับคำว่าเหนื่อยไปนิดนึงแต่ก็จะได้รับความสำเร็จเพราะว่าได้เป็นราชาโชค คุณได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วชาวกรกฎทุกท่านนะครับอยากจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดีนะครับมีโอกาสถ้าเริ่มต้นได้ดีแล้วความสำเร็จก็จะไปได้แบบว่าเอ่อถาวรหรือ เอ่อไปได้ จนมีคุณมีความรู้สึกว่าคุณเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะทำจนรู้สึกว่าเอ้ยมั่นใจแล้วเฮ้ยว่าไอ้ธุรกิจอันนี้โปรเจกต์อันนี้เนี่ยมันมันไม่ไม่ขี้เหร่แน่นอนมันจะนำความสำเร็จในเรื่องการเงินการทองมาให้อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นผมขอย้ำอีกครั้งนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะอาชีพที่สองนะครับโปรเจกต์ที่สองหรืออะไรที่เอ่อทำเพิ่มเติมหรือเสริมเข้าไปจากงานหลักได้ นะครับช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีกับสิ่งเหล่านี้ก็ขอให้ตั้งใจนะครับความสำเร็จกำลังเข้ามาหรือใครนะครับที่ทำอะไรไว้เสร็จไปครึ่งครึ่งกลางๆแล้วเอ้ยไม่อยากทำต่อไม่มั่นใจว่าจะดีไหมนะครับในช่วงที่ผ่านมาผมขอสรุปให้ฟังแบบนี้ถ้าไอ้สิ่งเหล่านี้คุณมองดูแล้วว่าคุณยังสนุกกับมันนะ ยังมีความรู้สึกแฮปปี้กับมันแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาคุณมากเกินไปคุณทำต่อเถอะนะครับเพราะว่าตามดวงดาวมันบอกไว้แล้วว่าความสำเร็จจะค่อยๆทยอยเข้ามาแล้วก็ สรุปว่าด้วยความเป็นราชาโชคมันการันตีความสำเร็จให้คุณแน่นอน ไอ้ราชาโชคนี่เป็นตำแหน่งที่ดีมากทางโหราศาสตร์นะบอกก่อนมันนะครับไม่ใช่ว่ามันจะมาราชาโชคราชาโชคกันบ่อยๆนะฮะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับย้ำอีกครั้งว่าราชาโชคตรงนี้นำพาซึ่งความโชคดีโอกาสลู่ทางใหม่ๆมาให้ชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างแน่นอนซินแสหมิงขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ซินแสหมิง Special เบอร์มงคลและเบอร์อัปมงคล
คนนะครับที่ฉลาดนะครับแล้วก็รักชีวิต นะครับอยากเห็นชีวิตตัวเองมีความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ก็มักจะ มองหา นะครับตัวช่วยหรือสิ่งต่างๆที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นมีความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรือง ศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับมีมาช้านานนะครับแล้วก็มาสัมพันธ์อ้างอิงตามหลักของโหราศาสตร์ การที่เรานะครับสามารถนะครับเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นมงคล กับตัวเรานั้นก็เป็นอีก ตัวเลือกหนึ่งที่ถ้าทำได้ควรจะทำครับ เพราะอะไรเพราะว่า คนเรานั้นชีวิตมักจะไปสัมพันธ์กับตัวเลขที่เหมาะสมแต่ละคนแตกต่างกันไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนนะว่าเขามีเลขใดๆมาสัมพันธ์กับเขา หรือเป็นเลขที่นำคุณประโยชน์เป็นเลขที่ให้โชค นะครับฉะนั้นคำว่าเบอร์มงคลหรือเบอร์อัปมงคลนั้น แยกกันไว้อย่างชัดเจน วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมงคลของเบอร์มงคลเผื่อใครๆได้ความรู้ตรงนี้แล้วลองเอาไปใช้ดูนะครับ จริงๆแล้วเบอร์มงคลเนี่ยมันมันเอ่อมีเลขเข้ามาสัมพันธ์กันได้อยู่หลายๆอย่างผมบอกก่อนว่าผมใช้ เอ่อหลักของโหราศาสตร์นะครับตัวเลขที่สัมพันธ์กับโหราศาสตร์กับเลขศาสตร์เข้ามา เกี่ยวข้องกันฉะนั้นเลขผลรวมผมก็ไม่ใช้สามตัวหน้าผมก็ไม่ใช้ผมจะเอาเลขเบอร์โทรศัพท์เพียวๆอย่างนะครับเลขสองกับสี่ สี่กับสอง สองเบิ้ลสี่เบิ้ล พวกนี้ล้วนเป็นเลขที่นำพาให้ชีวิตเราไปเจอกับสิ่งที่ดีทั้งสิ้น หรือแม้แต่เลขหนึ่งกับห้า ห้ากับหนึ่งพวกนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หรือห้า ห้า หก หก สี่ สี่พวกนี้ก็ดี นะครับเลขที่ผมได้เอ่ยพูดขึ้นมาตรงนี้ ล้วนแล้วแต่จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ได้ดี ดีมากกว่าเลขปกติไอ้เลขอัปมงคลเบอร์อัปมงคลเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงอยู่แล้ว ไอ้พวกสามเจ็ดอย่างเงี้ยศูนย์เจ็ด อย่างเงี้ยเออนะฮะหรือว่าสองไปคู่กับเจ็ดอย่างเงี้ย เออบางคนบอกโอ้ยใช้มาตั้งนานแล้วไม่อยากเปลี่ยนเอาก็เรื่องของมึงอืม นะฮะไม่อยากไม่อยากจะดีไม่อยากจะ success ก็ไม่มีใครว่าอะไร นะครับก็อยู่กับความล้มเหลวต่อไปอันนี้ผมพูดจริงนะนะครับบางคนแบบว่า ไปเสียเงินเปลี่ยนทำอย่างอื่นตั้งเยอะตั้งแยะที่แม่งไร้สาระทำได้กับการที่จะหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง กับรู้สึกลังเลกับมีความรู้สึกไม่มั่นใจหรือขี้เกียจขึ้นมาซะอย่างนั้นก็อันนั้นก็ต้องรับสภาพตัวเองอะนะฮะเออ ฉะนั้น ใครที่ให้ความสำคัญกับเลขเบอร์โทรศัพท์แล้วอยากที่จะได้เลขดีๆ ไว้ใช้ลองดูเลขบทที่ผมบอกพวกนี้ไปนะครับเนี่ยรู้ตั้งแต่เป็นเลขที่ดีทั้งสิ้นถ้าไปได้พวกห้า หก หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หกพวกนี้ก็ยิ่งดีโคตรดี นะครับบางคนชีวิตอาจจะอยากต้องการความรักความรู้สึกเอ่อสมหวังในความรักเลขพวกนี้ครับดีทั้งนั้นเลยไอ้พวกห้า หก หก ห้า สอง สี่ สอง สอง สี่ สี่ ให้มันอยู่ในหมวดพวกเนี้ยกลุ่มพวกเนี้ยเป็นเลขที่เป็นมงคลทั้งสิ้นนะอันนี้ก็มาแนะนำกันคร่าวๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ สิบสอง ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID at masterming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ